ที่จะขออธิบายนะครับ จะเป็นส่วนของสัดส่วนจำนวนที่นั่งนะครับ โดยทางร้านเนี่ยสามารถกดตรวจสอบจำนวนที่นั่งด้วยการเมนูด้านบนนะครับ อยู่ที่สถานะจำนวนที่นั่งนะครับ หน้านี้นะครับจะแสดงสัดส่วนจำนวนที่นั่งนะครับ โดยแบ่งเป็นรายชั่วโมงนะครับ ตามแถบด้านบนเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ด้านล่างแนวตั้งตรงนี้นะครับ จะเป็นทุกๆ สิบห้า นาทีครับ โอเค ช่องสีเขียวนะครับ จะเป็นช่องที่เป็นเวลาที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจองเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ช่องสีแดงเนี่ยก็คือลูกค้าจองไม่ได้นะครับ ในช่องเดียวกันเนี่ยจะมี ยี่สิบ ตัวหนา แล้วก็ ยี่สิบ ตัวบางนะครับ ตัวเลขตัวนี้จะสัดส่วนจำนวนที่นั่งที่แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันได้นะครับ สามารถคุยกับทาง Hungry Hub ได้นะครับ โดยที่ ยี่สิบ ตัวหนาตัวนี้นะครับ จะเป็นจำนวนที่นั่งที่ทางร้านเปิดเพื่อรับจองนะครับ ส่วน ยี่สิบ ตัวที่อยู่ข้างในอีกตัวเล็กเนี่ยครับผมก็จะเป็นจำนวนที่นั่งที่เหลืออยู่นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ช่องนี้นะครับ ยี่สิบ กับ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเปิดจำนวนที่นั่งไว้ ยี่สิบ ที่นะครับ แต่ว่ามีคนจองเข้ามาแล้ว สิบเก้า ที่ เหลืออยู่ หนึ่ง ที่ครับผม โอเคครับ หน้านี้เนี่ยก็เอาไปดูสัดส่วนการจองนะครับ ส่วนถ้าทางร้านอาหารอยากที่จะดูวันที่อื่นเนี่ยครับ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ไล่วันที่ได้นะครับ เป็นวันถัดไปนะครับ หรือว่ากดดูเป็นปฏิทินก็ได้ครับ ว่าจะจิ้มดูได้เลยครับ ว่าจะดูวันไหนครับผม